รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 5:30 นนะครับจบจากดาวินชีปุ๊บก็พบกับพวกเราเลยนะครับในรายการ
ครับ
The Eyes ครับและวันนี้เราก็ยังอยู่กับผู้แข่งขันทั้งสองท่านนะครับนั่นคือคุณอ๊อกิรติแล้วก็คุณคิมมี่ครับสวัสดี
ครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับพี่จอนสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ผม
พี่กระป๋องสวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
เมื่อวานนี้เราได้แข่งกันไปถึงดวงตาคู่ที่ 4 แล้วเปิดมาถึงดวงตาคู่ที่ 5 ทั้งสองท่านใช้ตัวช่วยไปแล้ว1ตัวช่วย
ครับ ครับ
เก่งมากเลยนะฮะทั้งคู่
ต้องยกความดีให้คิมมี่เลย
ไอ้คุณคิมมี่ทำไมล่ะ
เขาเก่งจริง
คุณทายไม่ได้เลยเหรอเมื่อวาน
คุณคิมมี่ จะได้ก่อน
ได้กว่า ได้มากกว่า
ได้มากกว่า
แต่ก็ได้การวิเคราะห์จากพี่ออฟแบบประสบการณ์ในวงการ
เหรอ ครับ
ส่องไอจี
ส่งพลังหน่อย
สมบัติ <laughs> แม่ อ๋อคุณดูแรดมากเลยครับคุณอ้อคุณดูแรดดูดัดจริตมาก
ครับ พอตอนเย็นๆเนี่ยมันจะมีพลังงานนะพอพระอาทิตย์เริ่มตกปุ๊บมันจะสดชื่นขึ้นมาเลย
มันจะเป็นอย่างนี้ แล้วแถวๆบ่ายโมงบ่ายสองมันอยู่ครัวคุณต๋อย
อันนั้นจะกินอย่างเดียวมีหน้าที่กินอย่างเดียวครับ
อ๋อไม่ต้องใช้พลังงานอะไรมาก
ครับ
พอกินเสร็จเรียบร้อยปุ๊บพลังงานมันจะเหลือเฟือเลย
เยอะพลังเหลือเฟือมาก
เหลือเฟือมาก
เหลือเฟือมาก
เอาละฮะมาพร้อมกับอีก6ดวงตาในวันนี้นะครับขออวยพรเหมือนเดิม
ครับ ครับ
ให้ได้100,000ไปเลยครับในวันนี้ครับ
ขอบคุณครับ
มา ไปวันนี้เรากลับไปดูกันอีกครั้งหนึ่งครับกับดวงตาคู่ที่5ซึ่งมีเงินสะสม 10,000 รออยู่กลับไปดูอีกครั้งเลยครับดวงตาคู่ที่5ครับ
ต้องดูแนวดูก่อน หันข้างด้วย ที่ชื่อออกมาน่าจะเป็นนางเอกแถวหน้า
นี่อย่างนี้ครับพี่อ้อเรียกว่าตาดำ
นะคะ นางเอกแถวหน้าเลยคุณแอปทักษอร
คุณอ้อกำลังนึกถึงน้องแอป
ครับ
ใช่ใช่ ใช่ไม่มีชื่ออื่น
นี่เป็นไงแม่หมอผมแล้วแม่หมอผมบอกแล้วใช่
นี่
ใช่ ไม่มีชื่ออื่น
มีชื่อเดียวเลย
พอคิดไม่ออก
มีชื่อเดียวเลยเพราะคิดได้ชื่อเดียว
<laughs> เป็นใครไปไม่ได้ละตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะเมื่อวานนี้ตอนปิดรายการเนี่ยเขาแอบกระซิบผมแล้ว
คือพอไปอยู่ใน
อีกมุมหนึ่งนะบางทีก็นึกถึงพี่ตุ้ยตุ๋ยอ่ะ
ใครนะฮะคุณตุ้ยตุย
โอ้ถ้าตุ้ยตุ๋ยต้องมีหางตาต้องมี
ใช่ใช่ใช่
ตีนกาเพราะพี่ตุ๋ยอายุประมาณผม
แต่มุมนี้เราก็ว่า
คุณอ้อคุณไปเทียบอย่างนั้นไม่ได้นะเดี๋ยวนี้บางคนเขาบินไปต่างประเทศแป๊บเดียวเขากลับมามันหายหมดเลยนะ
น่าจะเป็นคุณแอป
เหรอฮะ
มีเปลี่ยนหลายเวอร์ชั่นด้วยนะ
วิเป็นดาราหน้าใหม่อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ผมอยากไป up เวอร์ชันที่เกาหลีมั่งจังเลยครับ
เปลี่ยนตัวง่ายกว่านะคุณอะ
พี่จอนอย่าพูดแบบนี้สิครับเพราะว่ามันมีคนรอเสียบอยู่ครับ
คุณนาย
ใช่
ตัวช่วยไหม
ไม่
ตัวช่วยดีกว่า ลองขยายหน่อยดิเพื่ออาจจะผิด ดั้งอาจจะเป็นตุ๋ยก็ได้นะ
แอป
ใช้ตัวช่วยดีกว่าครับพี่
ตาเป็นแอปดั้งเป็นตุย
พี่เราต้องเชื่อสัญชาตญาณแว็บแรกเว้ย
ตอนนี้ตัวช่วยคุณเหลืออยู่2ตัวนะครับ
นี่ ครับ
ใช้ไปแล้ว1ตัวคือพี่กระป๋องเพราะฉะนั้นคุณเหลือเปิดปากแล้วก็วิดีโอคอล
แอปทักษะออน
ใช้เถอะคิมมี่เราว่ามีอะไรบางอย่างซ่อน
เหรอ เหมือนไม่ใช่หรอ
อยู่
เวลาเหลือเท่าไหร่
พี่จอมครับขออนุญาตใช้ตัวช่วยครับ
ครับ ใช้ตัวช่วยนะครับ
เปิดปากครับ
ขอเปิดปากนะฮะ
ครับ
ทีมงานครับ ผู้แข่งขันทั้งสองท่านขอตัวช่วยเปิดปากครับ
ใครอ่ะทีนี้เป็นใครล่ะทีเนี้ย
<laughs> ดูดีๆครับ
เฮ้ยไม่ใช่แอปเลย
เอาแล้วเห็นไหม
แอปไม่ใช่ปากนี้เลย
พอถอยไปเริ่มไม่ใช่คุณแอปแล้ว
เธอเป็นใครเนี่ย
อ๋อลงมาทางนี้สิครับเผื่อจะมีอีกหน้าหนึ่งโผล่มา
คุณผัดไทยอย่างนี้เหรอคงไม่ใช่มั้ง่
ไม่ใช
ตรงนี้มีไหมมีหน้าอื่นออกมาไหมตรงนี้
คิมชื่อเดียวเลยพี่อ้อคิมแอปทักษะออนจริงๆ
จริงเหรอ
คิมมี่ยังมั่นใจว่าเป็นแอปทักษะออนอยู่ครับ
แต่ผมเริ่มสังเกตข้างล่างใต้ตาที่มันเป็น ร่องๆอ่ะมันแล้วปากแอปไม่น่าจะเป็นปากทรงเนี้ย
ยังมีตัวช่วยอีกตัวหนึ่งนะฮะคุณสามารถที่จะใช้ตัวช่วยตัวนี้ได้
พี่แอฟพอปากเล็กๆอย่างนี้เหรอ
มีดาราชื่อเต๋าไหม
<laughs>
เต่า เขาเป็นใครวะ เธอเป็นใครอะไรบอกเราได้ไหม
นั่นแน่
แอปทักษะออน
คุณคิมมี่ยังยืนยันว่าเป็นคุณแอปทักษะออนอยู่ แต่ถ้าความเห็นไม่ตรงกันผมแนะนำให้ใช้ตัวช่วยนะครับ
ยอดจะใช้เหรอ
ไม่เอาคิมแล้วแต่คิมมี่เลยพี่ได้หมดแหละแต่พี่ว่าไม่ใช่แอปแค่นั้นเองแต่พี่แบบยังคาใจแล้วพี่นึกไม่ออกว่าเขาเป็นใครไง
นะ
นี่ไงมันต้องเลยจริงๆแล้วผมพยายามแนะนำนะครับถ้าอยู่ในอาการแบบนี้เนี่ยให้บุคคลที่3มาช่วยดีกว่า
อ่าฮะ จะใช้หรือเปล่าคะ
ใช้ตัวช่วย
ใช้
ใช้เหรอคะ
วิดีโอคอลนะฮะ เอาละครับตอนนี้กรรมการมาอยู่ในมือเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ครับ ครับ
ตัวช่วยตัวสุดท้ายตกลงว่าใช้ ของใครครับเพื่อนใครเอ่ย
ใช้เพื่อนของคุณคิมมี่ครับ
เพื่อนคิมค่ะ
คิมมี่เพื่อนชื่ออะไรครับ
เอมม่าค่ะ
ทักทายกันเลยครับ
เขาก็น่าจะรู้จักคนเยอะนะคะเอมม่าฮัลโหล
เฮ้ยสวยอะฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
มีไลน์หรือเปล่า
นะคะ
<laughs>
ค่ะ
อีตา เราให้ทักทายเขามาช่วยไม่ได้ให้ไปจีบเขา
โอ้โห
อ๋อทักทายมาช่วยเฉย
ใช่ครับ
เอมม่า
ความหล่อไม่รับประกันความมัน confirm นะครับ
<laughs> โอ้โห
นี่ก็กำลังจะไปทำงานโอเค
ปรากฏว่าเอมม่าวางสายหนีไปเลย
อย่าเพิ่งครับตอนนี้ผมมีปัญหาคือหน้านี้ครับหน้านี้คุณคิมมี่บอกว่าเป็นคุณแอปทักษะออนแต่ตัวผมบอกว่าปาก
เจอคุณน้องขนาดนี้ อ่ะ
ค่ะ
นี้ไม่ใช่ปากคุณแอป ก็เลยแบบว่าคงต้องพึ่งคุณเอมม่าเทพทันนะครับว่า
เอมม่า
เทพพันเลยเหรอคะ
เอมม่าเทพทัน
เทพพันเลยเหรอคะ
คุณเอมม่าเทพทัน
โอ้โห
คุณเอมม่าจะมีเวลา1 นาทีนะครับ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ในการที่จะดูตาแล้วตอนนี้มีปากให้เห็นด้วย
ครับ
เอาละครับถ้าพร้อมแล้วสลับกล้องได้เลยนะฮะ เริ่มเลยครับ1 นาทีฮะ
เอมม่าดูดิ
น่าคิ้วน่าจะจอยอะดาราเก่าใช่ไหมคะคุณจอย
อ๋อ
รัก
จอยสิเออใช่
คิ้วจะเป็นเหมือนคุณจอยอ่ะ
เห็นไหม
เหมือนคุณจอย
คิ้วเหมือนคุณจอย
ใช่ใช่ใช่
คุณจอยไหนครับ
จอยค่ะดาราช่อง 3อ่ะ
จอยศิริลักษณ์เหรอ
น่าจะแนวคุณจอย
จอยสิริลักษณ์พี่อ้อเนี่ย
จอยเหรอ
เข้าจอปุ๊บใช่เลยที่พี่อ้อบอกว่าปาก
จอยศิริลักษณ์คุณจอยศิริลักษณ์
แต่ปาก
ไม่ใช่
เหรอครับ
ไม่ค่อยจอยนะคะปาก
อ่ะ พอเราดูรูปเล็กอ่ะเห็นไหมพี่อ้อประกอบหน้าดิ
คุณจอยศิริลักษณ์อะนะ
ดูจากคิ้วอะค่ะคิ้วน่า
ไหนให้เพื่อนที่คนที่เป็นคนขับลองดูด้วยไหมฮะช่วยดู
คนขับไม่ต้องคนขับขับไป
นี่ถ้าเราไม่ใช่ตัวช่วยนี่เราแบบ
โอ้ย
เราคงยังเป็นแอปทักษะออนนะ
ตกเลย ถูกต้อง
ขอบคุณมากปวดหัวเลยเนี่ย
หรือว่าเดี๋ยวขอ
ตาเป็นเนี่ย
หนูผิดไปแล้ว
พี่
คิ้วเป็นตุย
แต่ว่า
เดี๋ยวนะจอยเหรอ
คุณเต๋าก็คล้ายอยู่เนอะ
เฮ้ยแต่พออย่างนี้เหมือนจอยนะ
อืมใช่ใช่พอเป็นจอเล็กปุ๊บใช่เลย
เอาละครับ
จอย
ไม่เต๋า
เวลาใกล้หมดแล้วครับ
thank you ขอบคุณมากเพื่อน
ไหม เต๋าหรือจอย
ฮะ
เต๋าไหน
เต๋า
อ๋อเต๋าสโรชาเหรอ
คุณเต๋าสโรชาก็คล้ายนะคะเพราะคิ้วเหมือน
เออ ใช่ใช่
อ้าวเต๋าสโรชามาอีกแล้ว
เดี๋ <laughs> ยว
จอยก็ได้
เอา
ตัวนั้นก็ได้
เออเต๋าสโร
เฮ้ย
เวลาจะหมดแล้ว
ชาไม่ใช่จอยสิริลักษณ์เต๋าสโรชา
เธอมาดูเต๋าสโรชาเต๋าสโรชาค่ะคุณ
เออ
เต๋าค่ะ
หมดเวลาเรียบร้อยแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
ล่ำลาวางโทรศัพท์กันได้แล้วฮะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะ
เอมม่าขอบคุณมากนะครับแล้วเดี๋ยวผมโทรหา
ค่ะ บายค่ะ ขอโทษบายหน่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีทั้งคู่เลย ไปเที่ยวต่างประเทศกันไหมคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะ
ชวนไปเล่นหิมะ เล่นสกี
ไปเล่นสโนว์
เล่นสโนว์ วางโทรศัพท์แล้วคืนให้ทีมงานด้วยครับ
อ๋อวาง เดี๋ยววางโทรศัพท์ก่อน
โน่นวางทีมงาน
อ๋อวางให้ทีมงานเหรอ
วางครับไม่ใช่วางกับเพื่อนใช่วางสายวางสาย โอ้โห เป็นไงผู้ช่วยตัวช่วยตัวสุดท้าย
เรื่องมันจะไม่จบ ผมขอตอบ
นี่ได้ชื่อมาเพียบไปหมดเลย <laughs> นี่เดี๋ยวเดี๋ยว ผมเห็นได้ชื่อมาเพียบไปหมดเลยคุณตัดสินใจได้เหรอ
ได้แล้ว
ค่ะได้แล้วค่ะ
แต่ตอนนี้แอปทักษะออนอยู่ไหน
หนูผิดไปแล้ว
ยังเป็นแอปอยู่ไหมครับ
ไม่แล้วค่ะ
แอปละ
ไม่มีแอปแล้ว
คำตอบสุดท้าย
แอปหายไปแล้ว
ค่ะ
บุคคลคนนี้
ครับ
เป็นนางเอก
ค่ะ
มาก่อน
เป็นนางเอก
อืม
แล้ว
มาก่อน
ใช่
ก็ทำงานมาเรื่อยเป็นคนที่มากความสามารถด้านฝีไม้ลายมือการแสดง
เล่นบทดราม่าเยอะร้องไห้เก่งมาก
ปัจจุบันนี้รู้สึกว่าเหมือนจะเป็นอยู่เบื้องหลังและเป็น coaching และเป็น
ค่ะ
coaching ทางด้านการแสดงให้กับนักแสดงรุ่นใหม่ๆถ้าจำไม่ผิดนะครับ
ครับ อ้าว
ขออนุญาตตอบครับ
ตอบว่าดวงตาคู่นี้คือ
เปิดออกมา
เป็น
หยิบข้างในคุณเต๋า
เต๋าสโรชา
เป็นคุณเต๋าสโลชา
ค่ะ
ใช่ครับแต่เขาจะเดินช้าหนึ่งสโลชา
โอ้โห
ส โลชา นี่ก็คือเชื่อคุณเอม่าเพราะคุณเอม่า
ใช่
เอมม่าให้ชื่อมามี
พูดมาชื่อสุดท้าย
คุณจอยศิริลักษณ์
เยอะเลยแต่ผมได้ยินคุณเอม่าพูดเป็นชื่อสุดท้าย
จอยสิริลักษณ์ มีกบ มี
ครับ
ว่าเป็นคุณเต๋าสโลชา
เต๋าใช่ใช่หลุดมาตอนสุดท้ายพอดี
และเพื่อนเขาที่เป็น คนขับอะที่เป็นกระเทยอะครับ
ครับ ครับ
พี่รู้ได้ไง
หันมาอย่างเงี้ย เดาว่าตัวยาวๆครับ
ตัวใหญ่
พี่มองแป๊บเดียวเห็นเลย
อ๋อเหรอเสียง ใหญ่ๆไปเลย
ใช่ค่ะ ก็เลยอ๋อโอเคโอเค
อ๋อ
ครับ ถ้าเจอทักด้วยนะครับผม
confirm
โอ้โห
เขาสองคนในรถช่วยกัน confirm มาว่าเป็นคุณเต๋า
ครับ
ค่ะ
มาดูเฉลยก่อนเลยนะครับสำหรับดวงตาคู่ที่5คู่นี้ใช่คุณเต๋าสโรชาหรือไม่ใช่ครับ
ใช่แหละ
มา มาแล้วมาแล้ว โอ้โห อันนี้ต้องบอกว่าเป็นหน้าที่พี่คาดเซียนมาก
โอ้โห
ดูยากเพราะหน้าเขาคล้ายๆ
เหมือน
ใช่ค่ะ
หลายๆคน
หน้าเหมือนคุณจอยศิริ
สองคนนี้จะคล้ายกัน
ก็เหมือน
ลักษณ์ผ่องโชคด้วยเหมือนมาก
ใช่ ขนาดไม่ต้องแบบปิดหน้านะคะแค่มองหน้านี่ยังแบบคล้ายกันมาก
อีกคนนึงเหมือนใครนะเหมือนคุณโมเม
ใช่ มีความเหมือน
อืมใช่
นี่มันความ
ตรงนั้น
ใช่ใช่ใช่
เหมือนอีก
ตาเหมือนคนนี้คิ้วเหมือนคนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นี่เลย
แหมแต่แอปทักษะออนเปลี่ยนไปเยอะนะ
<laughs> ผิดไปแล้ว
<laughs> แพ้กลับมาแซวคุณคิมมี่อีกแต่คุณคิมมี่นี่แบบ
ก็ต้องขอบคุณตัวช่วยเพื่อนคุณเอมมี่
ถ้าไม่ใช่ตัวช่วยนี่คิมมี่เขายังไงก็เป็นคุณแอป
แอปแน่ๆ
ใช่คงกลับบ้านไปแล้วแหละพี่จอน
ทำไมคุณถึงได้ฝังใจว่าเป็นคุณแอปอย่างเดียวอะเพราะอะไรตรงไหน เดี๋ยว
เขาดูทุกตรงเป็นแอปหมดเลยอะ
ถูกเนี่ยผมก็เลยจะถามเขาว่าอะไรที่ทำให้คุณเชื่อมั่นว่าเป็นแอปทักษะออน
ไม่เป็นไร
ดวงตามันคล้ายกันมากเลยพี่จอน มันก็แบบ
มันคือเป็นแอปเลยอะตรงนี้เหรอฮะ
มันก็มีความคล้าย
แต่ปากก็ไม่ใช่นะ
ปากไม่ใช่
เออพอปาก
อย่างที่คุณอ๊อบอกอะ
ปากไม่ใช่
พี่อ๊อฟบอกเขาเคยจีบอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยพี่ก็พูดไปเรื่อย
นี่จีบทุกคนครับ
เอาแล้วคะ
ครับ
นี่จีบทุกคน
ใช่ซึ่งผู้หญิงไม่เคยรู้ตัวเลยว่าถูกจีบ
รู้ตัวว่าถูกจีบ
นึกว่าแซว
อ๋อจีบทุก
แต่
อยู่
คน
กลับไปบอกแม่แม่เนี่ยผมกำลังจีบคนนี้อยู่ อ้าวผู้หญิงรู้ตัวไหมไม่รู้
ไม่รู้
อย่างนี้น้องคิมมี่ก็ไม่รู้ตัวสิครับว่าพี่ป๋องกำลังจีบอยู่
ถูกครับ นั่นแหละ
อาโจ
เอาละเราผ่านกันไปแล้วนะครับครึ่งทาง
ครับ ครับ
เรารีบไปต่อกันเลยดีกว่านะครับกับอีกครึ่งทางแบบไร้ตัวช่วยแล้วคราวนี้แหละตนเป็นที่พึ่งแห่งตนอย่างแท้จริงแล้วตอนนี้
ครับ
และนี่คือดูไว้นะฮะดวงตาคู่ที่6ครับ
เอาละครับ ตอนนี้ใครที่ชมรายการเราอยู่ หยิบมือถือของท่านขึ้นมา ถ่ายรูปหน้าจอให้เห็นดวงตาคู่นี้ที่ท่านดูอยู่ จากทุกช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นดูทางทีวี หรือว่าดูทางออนไลน์ แล้วเข้ามาโพสต์คำตอบพร้อมกับภาพถ่ายใน Facebook Fanpage ของ The Eye หลังจากที่รายการจบลงครับ แล้วเราจะคัดเลือกผู้โชคดีจากคำตอบที่ถูก และภาพถ่ายที่ถูกใจ เพื่อรับรางวัลไปครับ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ซักและปรับผ้าอัลตร้าไม รถยนต์นิสสันโนต สนับสนุนโดยท็อปส์มาร์เก็ต
เรารีบไปต่อกันเลยดีกว่านะครับกับอีกครึ่งทางแบบไร้ตัวช่วยแล้วคราวนี้แหละตนเป็นที่พึ่งแห่งตนอย่างแท้จริงแล้วตอนนี้
ครับ
และนี่คือดูไว้นะฮะดวงตาคู่ที่6ครับ
ทางยาวเลย
ต้องใช้คำว่าเราไม่มีปราณี
อ๋อ
นี
ดาราตลก่อีกพี่อ้อ
คุณคิมมี่ร้องอ๋อเลย
พี่นงพี่อะไรนะโย่งพวงนงอะที่อยู่
แต่คิมไม่รู้จักชื่อ เดี๋ยวนะ
โย่งพวงนง
ใช่ใช่อยู่เชิญยิ้มอ่ะ
หัวโล้นๆตอนนี้
มีโย่งพวงนงด้วยไหนล่ะนี่ผมเต็มเลยบอกหัวโล้น
อ่า ดาราตลกเลยพี่อ้อ
อันนี้ตลกฮะ
แต่หนูไม่รู้ชื่อนะเชิญยิ้มอ่ะเดี๋ยวนะตัวแกไม่สูงมากอ่ะ
เฉินหลงวะ ไม่ฉันน่ะหลงแล้วใช่ไหม
<laughs> ฉันน่ะไม่หลงแต่ฉันน่ะ
ฉันน่ะหลง
หลง
พี่ตัวแกไม่สูงมากอะนะแล้วก็เล่นก่อนบ่ายคลายเครียดเล่น
ตัวเล็กๆไม่มีผมแล้วตอนนี้
ไม่มียังไงเลยนี่ผมเต็มเลยคุณดูดิ
ถูกไหม
คุณอ๋อ
ไม่แต่ว่าตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยแกไม่มี
แกชื่อเฉินหลงใช่ไหม
อ๋อ
ผม ใช่ป่ะ
เออแกชื่อเฉินหลงอ่ะ
เขาไม่ใช่เฉินหลง
ชื่ออะไร
ชื่อคุณอะไรนะ
<laughs>
เออ
ไม่พวงก็นงไม่พวงก็นงใช่ป่ะ
เชิญยิ้มอ่ะ
ใช่ป่ะ
อ๋อพี่พวงเออเดี๋ยวนะเชิญยิ้มอ่ะ
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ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 
เออ
อยู่กับคุณโย่งเชิญยิ้มเนี่ยแหละ
ใช่ใช่ใช่ค่ะอยู่คณะโย่งเชิญยิ้ม อืม
เขาชื่อน้าพวงเลยนะนงวะ ตัวเล็กๆอ่ะ
อืมใช่
ถามพี่ป๋องได้นะครับ
พี่ป๋องในคณะโย่งเชิญยิ้มอ่ะตัวเล็ก
ครับ
ตัวเล็กชื่ออะไร
ตัวเล็กสุดก็คือน้าพวงครับ
ๆอ่า
น้าพวง
ที่อยู่สามน้าใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ใช่ที่อยู่สามนะ
ตัวเล็กสุดก็คือน้าพวงหัวโล้นๆครับ
ใช่ค่ะ
น้าพวงคือหัวโล้นๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
อย่างเงี้ยคุณถามพี่ป๋องได้
อ่าโอเค
ผมตอบพี่
ตอนนี้หมดเวลาแล้วครับ
ค่ะขอตอบค่ะพี่จอน
ครับ
ตอบเลยว่าดวงตาคู่ที่6คู่นี้คือ
น้าพวงครับ
น้าพวงเชิญยิ้ม
มั่นใจว่าเป็นน้าพวงแน่นอนนะฮะตอบมาแล้วเป็นน้าพวง
มั่นใจครับ มั่นใจกล้องจับได้เลยนะ
นี่
จับหัวคิมได้เลย
เท่เลยเท่เลย มาเรามาดูเฉลยเลยดีกว่านะครับดูซิว่าคุณอ้อจะอยู่หรือจะไปในข้อนี้ใช่น้าพวงหรือไม่ใช่ครับ
คุณเล็กไอศูนย์
คุณเล็กไอศูนย์พี่อ้อ คุณเล็กไอศูนย์ คุณอ้อคิดมากรู้ป่ะ
พี่ทักแล้วเรื่องผมนะ
เออ
รายการเราปกติถ้าเขาไม่มีผมเราจะไม่เอาเขาตอนมีผมมา ผมไปทักแล้วว่าเฮ้ยเขามีผมนะคุณอ้อ
อ๋อ อ๋อ้
โอ ย
เราก็นึกว่า
น้าพวงทำไมหลอกเงี้ย
น้าพวง เป็นน้าพวงเลย
ผมก็ย้ำอยู่ครับว่าน้าพวงเนี่ยหัวโล้นๆครับ
น้าพวงหัวโล้น
เอาผมขอโทษเขาผิดแล้วไงครับ
ครับผม
ก็รู้แล้วครับว่าผิด
เอาละฮะอย่างที่บอกไว้แล้วนะครับนี่ไม่ใช่น้าพวงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องไปเจอกันในตาเดียวได้ตาร้ายเสีย
ครับ ครับ
พร้อมแล้วสายตารออยู่ที่นี่เลยนะครับ
โอ้รายการบีบหัวใจ
คู่เมื่อกี้นี้นะครับเขาสะสมมาได้ 20,000 เขาได้กลับไป 20,000 เป๊ะเลย
โอ้โห
พอเปิดมาปุ๊บเขาสามารถหยุดแล้วก็ตอบ
ยาว
เปิดปุ๊บเขาบอกหยุดเลย
ได้เลยครับ
โหเจ็บปวด
เจ็บปวดไหม
โหแล้วถ้า10,000ไม่ได้หมื่นกลับบ้านอีก
นี่ไงบางทีอาจจะเหลือ200ก็ได้นะ ผมว่าไม่ได้เลยให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเนี่ย มันไม่ช้ำ
เจ้าแม่บิวตี้แกดเจ็ตมาเราต้องได้
เหรอ ไม่ได้ แต่เหลือแบบ100 50อะไรเงี้ยผมว่าช้ำ
สมมติว่าอยู่ดีมันเหลือ20 บาทอย่างเงี้ยอายเขาตายเลยนะครับ
มันเหลือ20เงี้ย
มันยังโอเคนะอย่างน้อยก็มีติดไม้ติดมือกลับบ้านนะ
ผมว่ามันไม่น่านะไม่
ปลาซิวปลาสร้อยเอาหมดนะชั่วโมงเนี้ย
เอาเหรอตอนเดียวใส่เอาหมดมา
ฮูจ้า
และนี่คือตาเดียวได้ตาลายเสียครับ
เอาละครับตอนนี้ใครที่ชมรายการเราอยู่หยิบมือถือของท่านขึ้นมาถ่ายรูปหน้าจอให้เห็นดวงตาคู่นี้ที่ท่านดูอยู่จากทุกช่องทางครับไม่ว่าจะเป็นดูทางทีวีหรือว่าดูทางออนไลน์แล้วเข้ามาโพสต์คำตอบพร้อมกับภาพถ่ายใน Facebook Fanpage ของ The Eye หลังจากที่รายการจบลงครับแล้วเราจะคัดเลือกผู้โชคดีจากคำตอบที่ถูกและภาพถ่ายที่ถูกใจเพื่อรับรางวัลไปครับ เครื่องปรับอากาศไดกิน เครื่องดื่มลิโพ ฉลากประหยัดไฟฟ้าเบอร์ 5 ติดดาวจากกฟผ.
และนี่คือตาเดียวได้ตาลายเสียครับ เริ่มลดแล้วครับหยุดครับ
หยุดค่ะ
หยุดแล้วที่
ยาย่า
9,200 และจะตอบว่าตานี้คือ
ยาย่า
ยาย่าอุรัสยา
ตอบมาแล้วว่าเป็นยาย่าอุรัสยา
ใช่ปะ
ค่ะ
ผมให้คุณตั้งสติดีๆอีก
มา
ค่ะ
ที คุณกำลังจะตอบว่าตานี้คือใคร
คุณยาย่าอุรัสยา
จริงเหรอ
อุรัสยาใช่ไหมนี่คือสิ่งที่ตั้งใจเลย
ใช่แต่คิมก็เอะใจว่ายาย่าจุดใต้ตาเขาอะจะมีขี้แมงวันแล้วอันเนี้ยมันไม่เห็นขี้แมงวันไง คิมก็เลยเอะใจว่าเฮ้ยแว็บแรกอะดูตาเหมือนยาย่านะ
ฮะ
ยาย่าเลยพอลงโคนจมูกมาก็ยังเป็นยาย่าเพราะว่าดูแบบแนวเป็นลูกครึ่งอะนะแต่พอไม่มีขี้แมงวันเนี่ยสิ
ไม่ใช่ BNK48 อะไรนี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ใช่
พอไม่มีขี้แมงวันเนี่ย
นี่แต่ไฟยาย่าอยู่ตรงคอนี่
ยาย่าจะมีขี้แมงวันใต้ตา
ไฟ มีเดี๋ยวเขาอาจจะไปลองพื้นกบหมดก็ได้นะ
ตรงเนี้ย
แต่ไฟยาย่าอยู่ตรงนี้อยู่แถวๆเนี่ยแถวๆ
ครับ
ถ้าออกมาเป็นคุณยาย่า 9,200 ถือว่าลดไปน้อยมากนะถือว่าน้อยเลย
ถ้าไม่ใช่อ่ะ
ศูนย์
โอ้โห
ถูกต้องครับ
มือนี่เปล่าเลยครับ
ใช่ครับ
บะกลับบ้านมือนี่เบาเลยเปล่าเลย
อันนั้นไม่เท่าไหร่คนดูทั้งประเทศประนามเลยครับ บอกอุ้ยเฮ้
แต่ ผมดูว่าคุณไม่ค่อยรับผิดชอบอะไรว่าเพราะคุณไม่ได้สั่งหยุดคนนู้นดิ คนนู้นดิ
ไม่เราแต่ก็ต้องรับผิดชอบร่วมกันพี่
เหรอ
เอาละ
เอามา
9,200
9,200 ดูสิจะได้หรือกลับบ้านมือเปล่าใช่ยาย่าอุรัสยาหรือไม่ใช่ครับ ยายายา โอ้โห ใช่จริงๆด้วย
ขอบคุณครับ
ครับ
ยอดเยี่ยมมากเลยครับ
โอ้โห
หัวใจจะวาย
รอดตัวไป
เราก็เห็นแล้วนะตรงช่วงหัวคิ้วเขาอะแบบ เส้นที่6อะเหมือนใช่ยาย่าเลยอะ
แต่พอถูก มานี่มันอะไรก็ใช่เลย
ไม่แล้วเมื่อกี้เขาเปิดมาจนถึงจมูกแล้วผมใครวะ
ไอตอนที่เหลือ 9,200 ที่ว่าน้องคิมมี่เขาสั่งหยุดครับ
ครับ
โฟกัสไปที่หน้าพี่อ๊องงหยุดทำไมเนี่ย
ยังแบบตาใสอยู่เลย
ตายังใสอยู่เลย
หยุดทำไมเนี่ยผมยังไม่รู้เลยคือใครแต่เห็นไหมแสดงว่าคลิปบางวันนั้นอาจจะถูกรองพื้นกลบอยู่ก็ได
หยุดทำไมเนี่ย
อ๋อ้ค่ะค่ะ
ถ้าเขามีนะฮะผมเดาว่านะครับ ก็เลยออกเป็นอย่างนี้แต่แววตา
ค่ะ
และช่วงคิ้วตรงนี้นี่คือยาย่าเลย
ใช่ใช่ค่ะ
แสดงว่าคุณคิมมี่จำได้
ครับ
คุณสองคนรู้ไหมครับ ทางรายการเนี่ยเขาบอกคุณหรือเปล่าว่าถ้ามีเศษเนี่ยเขาจะปัดให้กระป๋องครับ
อ๋อ
9,200 ผม200คุณแบ่งกันคนละ 4,500 ครับ
เดี๋ยวก่อน100ได้ไหมผมจะได้แบ่งกันได้ลงตัวหน่อย
โอเคครับคุณอ๊อ
มีต่อรองด้วย
แต่อย่าไปบอกใครนะ
โอเคโอเค
100 เดียวพอ
โอเคโอเค
เจอตรงกลางนี้เลยครับผม 9,200 บาทครับ ต้องขอแสดงความยินดีและวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะครับที่มาร่วมสนุกกันในรายการ
ครับ
The Eye ของเราครับ
ขอบคุณพี่จอนครับขอบคุณพี่กระป๋องครับขอบคุณครับขออนุญาตเดี๋ยวผม
ขอมอบให้กับ คุณคิมมี่ด้วยฝากพี่อ้อถือไว้ก่อนแล้วกันนะครับเราก็มีกระเช้าผลไม้จากท็อปส์มาร์เก็ตมอบให้เราเอาทั้งสองท่านในวันนี้และท็อปส์มาร์เก็ตยังมีผักผลไม้ที่สดใหม่ส่งถึงมือคุณและตอนนี้ท่านสามารถช็อปออนไลน์ได้ที่
หนักมากใหญ่
www.tops.co.th นะครับท็อปมีสินค้าให้คุณเลือกมากกว่า 15,000 รายการส่งถึงบ้านให้ท่านฟรีๆและส่งก่อนบ่ายโมงด้วยส่งภายในวันเดียวกันด้วยครับคุณ
โห
ครับผม
เป็นไรฮะ
หนัก สดใหม่
แค่นี้มันจะหนักอะไรกันครับคุณเนาะ
โอ้ยไม่มีอะไรรองพื้นเลยนะพี่ผลไม้ล้วนๆเลย
โอ้
ผลไม้ล้วนๆเลยเอาละครับขอขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างมากนะคร
ขอบคุณ
ขอบัคุณค่
บขอบคุณ
ครับขอบ
ะ
ครับขอบคุณครับ
คุณพี่จอนครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่อ๋อ
ขอบคุณพี่กระป๋องครับขอบคุณคิมมี่ครับ
วันนี้ หมดเวลารายการเราเรียบร้อยแล้วพบกันใหม่นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 5:30 น.วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
เอาละครับ ตอนนี้ใครที่ชมรายการเราอยู่ หยิบมือถือของท่านขึ้นมา ถ่ายรูปหน้าจอให้เห็นดวงตาคู่นี้ที่ท่านดูอยู่ จากทุกช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นดูทางทีวี หรือว่าดูทางออนไลน์ แล้วเข้ามาโพสต์คำตอบพร้อมกับภาพถ่ายใน Facebook Fanpage ของ The Eye หลังจากที่รายการจบลงครับ แล้วเราจะคัดเลือกผู้โชคดีจากคำตอบที่ถูก และภาพถ่ายที่ถูกใจ เพื่อรับรางวัลไปครับ